สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เปิ้ลก็มาช้อปปิ้งอีกแล้วพี่น้องมาโลตัสนะจ๊ะมื้อนี้มาซื้อของไปห่อข้าวให้เด็กน้อยไปโรงเรียนนะจ๊ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ของประเทศอังกฤษนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลสิพาเข้าไปข้างในเลยเนาะจ๊ะพี่น้องไปกันเลยดอกไม้พี่น้อง ดอกกล้วยไม้พี่น้องงามบ่
Well, yeah.
ตอนนี้เราอยู่โซนผลไม้นะจ๊ะ
I should buy that one, really.
Up to you, darling.
Yeah.
สลัดไหม
No.
No.
I don't mind. You want?
Up to you, darling. มื้อนี้วันอาทิตย์คนบ่ค่อยหลายนะจ๊ะพี่น้องเทิงมันสายนำ
Annabelle likes boring salad, didn't she?
อ่าฮะ เอาใบอันนี้ไปเฮ็ดผัดกะเพรานะจ๊ะพี่น้อง ใบกะเพราฝรั่งกับผักชีเอาผักชีไปเฮ็ดลาบนะจ๊ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาบักนาวพี่น้อง เอาบักนาวบักนาว
You have a look at these. They're kind of
Darling, this one power
35.
It's organic, yeah?
Oh, darling?
It's organic, yeah?
No. It's normal.
เอา bring other orange นี่นี่นี่ darling เอาดาว Just look. Just change.
Good.
Yeah, this one. ม่วงพี่น้องม่วง
Should have bought them. You know when we were at Romford?
What, darling?
You know when we were at Romford?
Yeah.
They had big things of cherries for like £1.50, but big, you know?
อ่า
I should have bought them some there. Fucking £3 for like that.
แครอทงามๆพี่น้อง One pack บ่
Yeah, £1.42.
Yeah, okay.
At Tesco Mobile, save £216 on the stunning iPhone 12 Pro for just £39.99 a month. And that's just for starters. You'll also save up to £40 a month off your Tesco shopping in store with Clubcard Plus on us for 6 months. So switch to us today in the Tesco Mobile shop and feed the family for less.
ยังได้ของบ่ทันครบอยู่จ้ะ มันก็มีน้ำ ต้มไก่พี่น้อง 80 บาท เป็นโซนไก่นะจ๊ะ ไก่เต็มรถแล้วพี่น้อง แดนนี่ ไก่เต็มรถแล้ว โซนนี้ก็โซนปลากระป๋องพี่น้องมาเอาปลากระป๋อง เอาปลากระป๋องกับปลาทูน่าจ้า
Oh, she said
ตอนนี้เราอยู่โซนช็อกโกแลตนะคะ โซนขนมพี่น้อง อันนี้กล่องหนึ่ง หาขนมให้ลูกสาว
She like, no, she didn't like them anymore.
ขนมหลายคัก อันนี้ก็เป็นโซนอาหารเช้านะจ๊ะซีเรียล ขออนุญาตขนของแป๊บนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ช้อปปิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ พี่น้องให้เบิ่งของ โอ้โห เต็มรถแล้ว เห็นบ่พี่น้อง จ้ะ ตอนนี้กำลังเดินไปรถนะคะ ไปหม่องจอดรถนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวแดดออก เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ลม พี่น้องเอ้ย อากาศ เอาแน่เอานอนนำบ่ได้ เรามาช้อปปิ้งที่โลตัสนะคะ เหลี่ยมตา ตอนนี้เรากำลังย่างไปรถนะจ๊ะพี่น้อง เราจอดรถไว้ตรงนู้น คลิปนี้ไม่มีอะไรนะคะ คลิปนี้ก็เป็นพาพี่น้องมาช้อปปิ้งนะจ๊ะพี่น้อง พากันมาซื้อแนวกินให้ลูกห่อข้าวไปโรงเรียนพี่น้อง ช่วงนี้เขาได้ห่อข้าวไปกินเอง เพราะว่ามันเป็นโควิดแล้วโรงครัวเขาบ่เปิดพี่น้อง มันก็เลยต้องได้แบบเฮ็ดกับข้าวห่อข้าวไปให้ลูกไปโรงเรียนนะจ๊ะ อันนี้คือรถของเรานะคะ ให้คุณสามีเอาขึ้น เอาของขึ้น ทุกอาทิตย์นะคะพี่น้อง ซื้อทุกอาทิตย์ เห็นบ่คะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะคะเนาะ คลิปนี้เปิ้ลก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ เดี๋ยวEP ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลก็จะมาเว้าเรื่องอดีตให้ฟังนะจ๊ะ เป็นอดีตของข้อยเองนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเปิ้ลสิมาเฮ็ดคลิปใหม่ให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า Darling บ๊ายบาย
Bye for now.
<laughs>